สนับสนุนโดย สมุนไพรฟ้าทลายโจรตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสมุนไพรฟ้าทลายโจรตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันคู่จิ้นฟินเวอร์ที่เขาดังไกลไปข้ามประเทศเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของน้องโอมกับน้องณนนท์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ถูกจับตามองอย่างมากนะเพราะว่าหลังจากที่เขาฝากฝีไม้ลายมือไว้ในซีรีส์เรื่องดังค่ะคุณผู้ชม Bad Buddy นะคะ The Series นั่นเองค่ะหรือชื่อภาษาไทยแค่เพื่อนครับเพื่อนนะคะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะพระเอกนายเอกของเรานะคะน้องโอมภวัตกับน้องณนนท์ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นคู่ใหม่ที่ตอนนี้ถูกจับตามองอย่างมากรวมไปถึงค่ะมีบรรดาแฟนคลับคนรักน้องโอมน้องณนนท์เยอะมากๆเช่นกันกระแสการตอบรับไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้มีแฟนคลับไปทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเราจะเห็นได้จากเทรนด์ Twitter เราจะเห็นได้จากการสื่อสารของพี่น้องต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมเขาจะส่งข้อความมาชื่นชมมากส่งกระแสการตอบรับหรือว่าการพูดคุยมาว่าชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้จังเลยวันนี้ค่ะเราจะขยี้กันว่าทำไมเขาและเขาจิ้นกันได้ฟินเข้าไปนั่งอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะคะมาเริ่มโฟกัสกันก่อนเลยค่ะที่น้องโอมนะคุณผู้ชมค่ะเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถือว่าสูงมากๆเลยนะคุณผู้ชมฝีไม้ลายมือเรื่องของการแสดงเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่ง เด็กหนุ่มที่ฝีมือการแสดงดีมากๆเขาเล่นแต่ละเรื่องนะรักออกเดินนะคะหรือว่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Blacklist นักเรียนรับนะคะบัญชีดำโอ้ชื่อสุดยอดมากๆรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมขาภาพยนตร์ดิวไปด้วยกันนะและอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เล็กซี่บอกว่าชื่อมันแปลกมากเลยอ่ะเขามาเชงเม้งข้างๆหลุม ศพผมเออถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะเรื่องที่แบบชื่อแปลกมากๆถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะทุกคนค่ะแต่ว่าการโคจรมาเจอกันในซีรีส์ของน้องโอมกับน้องณนนท์เนี่ยนะคะไม่ธรรมดาน้องโอมเนี่ยรับบทเป็นเด็กหนุ่มวัยแสบสุดๆนะคะในแค่เพื่อนครับเพื่อนกับบทบาทน้องพัดนั่นเองค่ะนะคะมาเจอกับน้องณนนท์ค่ะคุณผู้ชมค่ะรับบทเป็นปราณนะคะเด็กเรียบร้อยเนียบแต่ว่าคู่นี้เวลาเจอกันโอ้โหด่ากันไฟแลบทะเลาะกันเถียงกันไฟแลบค่ะทางด้านของน้องณนนท์บ้างคุณผู้ชมน้องณนนท์เนี่ยนะเป็นเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อย แปดสิบสาม อุ้ยสูงเท่ากันเลยอะเท่ากับน้องโอมนะไม่ใช่เท่ากับเล็กซี่นะคุณผู้ชมและสิ่งที่สำคัญมากๆน้องณนนท์เนี่ยเข้าวงการตั้งแต่อายุ สามเดือนค่ะคุณผู้ชมน้องเนี่ยถ่ายโฆษณานะหลังจากนั้นก็ฝากฝีไม้ลายมือไว้ในซีรีส์ในละครหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นรักนะเป็ดโง่อ่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมไปถึงฮอร์โมนวัยว้าวุ่นภาคสองและภาคสามรวมไปถึงนะคะรักสุดท้ายที่ปลายฟ้าแค่นี้ยังไม่พอค่ะรักไม่เอาถ่าน The Gifted นะคะน้องก็ร่วมโชว์ฝีมือด้วยนะคะนักเรียนพลังกิฟต์นั่นเองค่ะ Blacklist นะคะนักเรียนลับบัญชีดำนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งเรื่องรุ่นพี่ Secret Love และการโคจรมาเจอกันในครั้งนี้ค่ะทำให้หลายๆคนบอกว่ามันช่างเป็นเคมีที่เข้ากันนะคะน้องโอมเจอกับน้องณนนท์ทีไรเนี่ยตีกันทุกทีเลยฟาดกันทะเลาะกันแต่เป็นการทะเลาะที่แบบน่ารักเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเหมือนคู่นี้เขาทันกันเหมือนคู่นี้เขาต่อปากต่อคำกันได้แบบสนุกสนานมากๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่าจับตามองนะคะเล็กซี่ถึงหยิบยกมาขยี้แล้วบอกเลยค่ะว่าคุณผู้ชมขารายการของเราเนี่ยนะจะขยี้เรื่องราวของน้องโอมกับน้องณนนท์บ่อยครั้งและทุกครั้งค่ะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆมี inbox เข้ามานะบอกว่าพี่เล็กซี่ขยี้อีกขยี้อีกขยี้โอมณนนท์อีกขยี้โอมณนนท์อีกเพราะเร็วๆนี้อาจจะ มีผลงานร่วมกันอีกอาจจะโคจรมาเจอกันอีกอาจจะ featuring ด้วยกันอีกในงานละครผลงานในวงการบันเทิงเราจะได้เห็นอย่างต่อเนื่องแน่นอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จำชื่อไว้เลยนะคุณผู้ชมโอมณนนท์ณนนท์โอมคู่จิ้นคู่ใหม่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วดังไกลระดับโลกค่ะอ่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้เลยติดตามไปได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปเป็นคลับของน้องโอมกับณนนท์ก่อนค่ะ